ในปี หกสอง น่าจะเป็นแบบครั้งแรก ๆ ที่เราเห็นพรรคการเมืองหลาย ๆ พรรคพูดในสื่อกระแสหลัก เรื่องสิทธิของคนเพศหลากหลาย ความเท่าเทียมทางเพศ
เกิดปุ๊บได้แสนเนี่ยโอ้ดีใจเลยโอ้ลูกฉันมีคน support แล้ว
เกิดปุ๊บรับแสนตอนหาเสียงเนี่ยพูดชัดเลยว่าถ้วนหน้า
ยังไม่ไม่เห็นนะคะว่านโยบายที่ว่าเงินอุดหนุนอะไรเงี้ยที่ว่าจะเกิดยังไม่เคยได้เห็นน้องคนไหนได้รับนะคะ
เงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้าบวกกับการตีโจทย์นี้เป็นเรื่องของการสงเคราะห์คนจนซึ่งมันผิด
ตั้งแต่ที่มีรัฐบาลมาใช่ไหมคะแล้วก็ที่หาเสียงก็ยังไม่ได้เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่
เจอโควิด สองสาม ปีเนาะพ่อแม่ตกงานจำนวนมากศูนย์เด็กเล็กปิดจำนวนมากไม่มีทั้งนมไม่มีอาหารไม่ได้รับการเลี้ยงดูไม่ได้พัฒนาอะไรเลยเป็นช่วงเวลาสองปีแห่งความตกต่ำของการดูแลเด็กบางคนก็จำเป็นต้องหอบลูกไปทำงานด้วยเราจะเห็นไม่รู้จะจ้างใครมาเลี้ยงเพราะศูนย์เด็กเล็กก็ปิด
ถ้าเป็นเรื่องรายได้ส่วนใหญ่ผู้ปกครองแถวนี้เขาก็จะ ทำงานโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรายได้เขาไม่ได้สูงอยู่แล้วก็จะอาจจะมีเอฟเฟกต์กับการที่เขาส่งลูกเรียนบ้างคือแต่บางคนเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะหารายได้พิเศษเงี้ยค่ะซึ่งบางทีมันก็ไม่พอกับส่วนที่น้องจะต้องใช้จ่าย
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวภาระตรงนั้นน่ะจะตกไปที่คุณแม่แหละทุกอย่างนมก็ต้องเตรียมให้น้องอาหารขนม ก็ต้องเตรียมให้น้องถ้ามีเงินตรงไหนที่ว่ามาเอามา support จะเป็น หนึ่งพัน สองพัน ในแต่ละเดือน ถ้าเป็นไปได้นะก็จะดีมากๆเลยแล้วเด็กตั้งแต่ แรกเกิดจนถึงหกปีเนี่ยเป็นวัยที่สำคัญมากเลยตรงนี้ไม่เคยมีตรงไหนที่จะมาช่วยเลยนะ
ตอนหาเสียงพูดชัดเลยว่าถ้วนหน้าคราวนี้พอมาเป็นรัฐบาลพบว่าไม่ทำ ตามนโยบายยังกลายเป็นเรื่องของคนจนไม่มีหลักการถ้วนหน้าแน่นอนพรรคฝ่ายค้านเนี่ยยังเคลื่อนไหวเรื่องนี้กันตลอดอยู่เราก็พบทั้งคุณจุรินทร์พบทั้งคุณจุติรัฐมนตรีพม.พบทั้งรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเพื่อจะบอกว่าทำไมไม่ทำตามมติกรยช ซึ่งแล้วก็มติหาเสียงไว้ด้วยก็ปรากฏว่าจะมักจะพูดหลวมๆว่าไม่มีเงินงบประมาณของไทยเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทเงินกู้อีกหลายแสนล้านบาทในขณะที่พม.ซึ่งดูแลตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยได้เงินประมาณ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทขณะที่กระทรวงกลาโหมปีหกห้าได้งบประมาณ สองแสนล้าน เราหมดหวังกับรัฐบาลชุดนี้ละ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนของเราต่อจากนี้คือการเคลื่อนเพื่อเสนอต่อรัฐบาลชุดใหม่เคาะนโยบายของพรรคการเมืองให้คุณรับต่อสาธารณะ ขอเรียกร้องต่อ voter ทั้งหมดเลยนี่นะบทเรียนที่แล้วเป็นอย่างนี้ครั้งนี้เป็นอย่างนี้ต้องไม่ให้ซ้ำรอยนะเงินอุดหนุนที่หน้าเหมือนเดิมต้องเริ่มตั้งแต่ฝากครรภ์เพิ่มจากหกร้อยเป็น สามพัน บาท
มันก็มีความสิ้นหวังอะค่ะ เพราะว่าหลายๆอย่างที่เราหรือว่าคนอื่นเขาคาดหวังเนี้ยค่ะ คือมันแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย แต่ก็ยังมีความคาดหวังอยู่ว่ารัฐบาลต่อไปอาจจะทำมันได้จริง ใช่ค่ะ เราจะลืมบางทีก็ลืมไปเลยว่าอ้าวมีอันนี้ด้วยเหรอ
ต้องเป็นรัฐบาลที่มีเสียงข้างมาก นโยบายเกิดแน่นอน อยากให้รัฐบาลสมัยหน้า อย่าลืมนโยบายของท่านแล้วกันนะคะ
ก็ดีใจนะ เราคิดว่ามันแน่นอนอยู่แล้วอะคือเหมือนมันเป็นเรื่องที่มันอาจจะเคยถูกพูดถึงเราเราอาจจะพูดคนเดียวมาก่อนหรือว่าเราอาจจะพูดอยู่กับเพื่อนไม่กี่คน แต่ว่าตอนนี้มันมีแบบมีเพื่อนเยอะมากเลยที่ร่วมพูดไปพร้อมกับเรา หรือว่าออกมาเป็นนโยบายของพรรค
ปี หกสิบสอง เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นในเมืองไทย มันเป็นเรื่อง topic สำคัญคือผู้กำหนดนโยบาย stakeholder ในฐานะเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเรามีสส LGBT แล้ว อันนี้เป็น topic พอมันเป็น topic สำคัญมันก็มันก็ขานรับทั้งบรรยากาศเมืองไทย แล้วมันก็ไปขานรับกับบรรยากาศประชาคมโลกด้วย เรื่องของ human rights chain มันมา มันมาถึงเนี่ยพรรคอื่นก็อยู่ไม่ได้หรอก มันก็ต้องทำตามนั่นแหละ พี่นี่ถูกเชิญไปทุกพรรคเลย ฝ่ายรัฐบาลเป็นเจ้าของคู่ชีวิต ยังไงก็ต้องดันให้ผ่าน กฎหมายใดๆที่เสนอโดยพรรคฝ่ายค้าน ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในประเทศไทยเลยแม้แต่ฉบับเดียว แม้กระทั่งกฎหมายภาคประชาชนเนี่ยมันเป็นต้นน้ำทำให้กฎหมายภาครัฐเนี่ยทำประกบขึ้นมาแล้วสุดท้ายก็ผ่านแบบภาครัฐ mindset เนี่ยจะเป็นเรื่องการตลาด การหาเสียงคะแนนเสียงที่ต้องไม่อยากให้ตกไปอยู่พรรคนั้นหรือเปล่าคงมีนะเขาอาจจะมี mindset ที่ที่ไม่เอื้อต่อ LGBT อ่ะแต่เขาอาจจะฝันเกี่ยวกับเรื่องคะแนนของ LGBT ซึ่งซึ่งต้องเทียบเคียงกับพรรคอื่น ถ้าคุณไม่มีคำว่า LGBT friendly เนี่ยคือคุณไม่มี attitude ที่ดี และเข้าใจและเข้าถึงคนกลุ่มนี้มันจะไม่เกิดความยั่งยืนและมั่นคง
เรื่องเพศหลากหลายกลายเป็นวาระระดับชาติอะไรประมาณนั้นเนาะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ว่าในหลาย ๆ ประเทศอะคือมันก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกกันว่าเป็นแบบ homo nationalism ก็คือการเหมือนกับว่าพยายามจะแบบใช้ใช้ไอเดียว่าเออชาติเราอะเป็นชาติที่หรือว่าเป็นประเทศที่สนับสนุนการมีอยู่ของคนเพศหลากหลาย สนับสนุน homosexuality อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วคือการสนับสนุนนั้นนะเรารู้สึกว่ามันเป็นอยู่แค่ระดับแบบเปลือกมากเลย ก็คือเหมือนกันแค่แค่บอกว่าเออเนี่ยเราอะเป็นชาติที่เจริญแล้ว หรือว่าเป็นชาติที่แบบเออก้าวตามทันโลกแล้ว แต่จริง ๆ แล้วอะคือเราคิดว่าในหลาย ๆ ประเทศอะนะเอาคนเพศหลากหลายมาหากินมา พี อาร์ พอมองลึกๆแล้วลงไปในระดับแบบในหลาย ๆ สถาบันนะสถาบันครอบครัวสถาบันโรงเรียนหรือแบบมหาวิทยาลัย หรือแม้แต่สถาบันทางสังคมอะไรต่างๆ เราจะพบว่ามันยังคงมีการเลือกปฏิบัติและความรุนแรงอยู่ในนั้น การยอมรับอะมันมันไม่ได้ซึมลงมาถึงในระดับที่ว่าคนเพศหลากหลายได้รับการยอมรับจริง ๆ ในสังคม แล้วก็ได้รับการโอบรับอะอย่างที่เขาเคลมว่าตัวเองเป็นหรือเคลมว่าตัวเองทำบนหน้ากระดาษอะเนาะใช่ปะเออมติมันก็ออกมาแบบในหน้ากระดาษแล้วก็เขาก็สามารถเอาไปป่าวประกาศได้ว่าเนี่ยเรามีสิ่งนี้ออกมาแล้ว แต่ว่าแบบคำพูดมันไม่เท่ากับการกระทำ ปีหน้าแบบตอนหาเสียงอาจจะต้องมีประเด็นเรื่องสมรสเท่าเทียมหรือหรือคู่ชีวิตอะแล้วแต่ว่าแต่ละพรรคสนับสนุนอะไรอะ เออถ้าไม่มีสิจะแปลกใจ คิดว่าเขาก็น่าจะต้องเอาสิ่งนี้กลับมาโปรโมทอีกแหละว่าเขาทำ milestone เขาทำอะไรไปบ้างแล้ว เราคิดว่าเป็นไปได้ที่อาจจะทำให้ voter อาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็มาไกลเหมือนกันนะ ถ้ามันดีจริงหรือถ้ามันมันสวยจริงแบบที่เขาออกไปพูดแบบนั้นอะทำไมเราถึงยังต้องพูดเรื่องนี้กันอยู่ทุกวันทำไมเราถึงยังต้องเรียกร้องเรื่องสมรสเท่าเทียมหรือว่าเรียกร้องเรื่องการยุติอคติและการเลือกปฏิบัติกันอยู่ทุกวันในประเด็นเพศหลากหลายคิดว่ามันยังทำได้มากกว่านี้มากๆอ่ะถ้าพูดโดยเฉพาะว่าถ้าพูดถึง resource ที่เรามีภาคประชาสังคมมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอ่ะเราพร้อมที่จะแบบจับมือกับคุณแล้วก็เราคิดว่ามันไปได้ไกลกว่านี้มากๆซึ่งจริงๆแล้วมันเหนื่อยเหมือนกันนะกับการจะต้องแบบ เป็นเป็น activist เราต้องไปลงถนนทุกวันเพื่อเพื่อที่จะเหมือนเป็น that annoying person อะเป็นคนที่แบบไปตามบอกว่าแกทำสิแกทำสักทีอะไรเงี้ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะเออแต่เราก็รู้สึกว่ามันดูเป็นวิธีที่มันถูกใช้มาตลอดเออแล้วก็จริงๆแล้วความหวังสูงสุดของเราอะคือเราจะได้เลิกลงถนนเพื่อที่ว่าเขาจะได้ทำตามสิ่งที่เขาสัญญาไว้
การมีนโยบาย LGBT เนี่ยถ้าเราไปเลือกเนี่ยก็ต้องดูแนวคิดว่าจะสนองตอบเรื่องของ LGBT ได้ใน solution แบบไหนพี่ก็มั่นใจว่าเวลานี้พรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยมันก็เล่นประเด็นเดียวกันน่ะประเด็น LGBT เนี่ยมันไม่มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะมันเป็นเรื่องของการทำให้คนเท่ากันน่ะคุณกลับเข้าไปแก้ได้ไหมให้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีไปแก้ว่าประเด็น LGBT คือประเด็นวาระแห่งชาติแล้วเมื่อมันหาเสียงเท่ากันน่ะ ค่าของพี่คือเท่ากับศูนย์นะ เพราะพี่ไม่รู้จะเลือกใครพี่มีแค่เสียงเดียว